แกะกล่องเคสใส iPhone 12 พร้อมรีวิวนะครับผมว่ามันเหมาะกับใครกันแน่นะครับราคาสูงขนาดนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแน่นอนครับ แน่นอนนะครับตอนนี้ของก็น่าจะถึงมือหลายคนแล้วนะครับสำหรับ iPhone 12 นะครับผมและรอบนี้เนี่ยโอ้โห accessory ออกมาเพียบเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นพวกเคสต่างๆนะครับผมซึ่งเคสของ iPhone 12 เนี่ยก็จะมีทั้งแบบหนังนะครับผมแล้วก็เป็นแบบเคสใสซึ่งนะครับผมหลายๆคนที่ดู Channel อาตี๋รีวิวมานะครับผมรวมไปถึงตามตี๋โอมาก็แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าตี๋โอชอบเคสใสนะครับหลายๆคนในช่องก็ชอบเคสใสเหมือนกันนะครับผมตามที่ทำโพลมาแล้วเนี่ยในส่วนของเคสใสเนี่ยเยอะมากๆเลยว่าชอบเคสใสนะครับวันนี้ก็เลยถอยตัวเคสใสออกมานะครับผมสำหรับแบบของ Apple เลยมาให้เพื่อนๆดูว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายตังค์ไหมนะครับสำหรับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโอ้โหเคสแพงมากนะครับผมมีอะไรยังไงดีบ้างอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวก่อนละกันนะครับผมรวมไปถึงถามความเห็นเพื่อนๆนิดนึงครับว่าเราจำเป็นจะต้องถอย magsafe มาด้วยหรือเปล่าคอมเมนต์เล่าเดี๋ยวฟังนิดนึงไหนๆเราซื้อ iPhone 12 มาแล้วอ่ะเพื่อนๆคิดจะซื้อ magsafe มาหรือเปล่านะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาก็เป็นเคสพลาสติกใสนะครับผมหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับผมตัวพลาสติกนะครับเวลาจับนะครับจะรู้สึกถึงความเนียนนะครับผมในเนื้อพลาสติกนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกจริงๆเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้โกหกอย่างใดรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกที่ เขาเรียกว่าดูพรีเมียมกว่าพลาสติกทั่วไปนะครับลองจับดูแล้วเนี่ยมันก็จะลื่นมือนุ่มเนียนมือนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตี๋โอชอบนั่นก็คือตัวด้านหลังเนี่ย ลองใช้มาแล้วนะครับ ความรู้สึกเนี่ยมันจะไร้รอยต่อนะครับผมในตัวพลาสติกตรงนี้ มันจะจับไปแล้วมันก็ไหลเข้าไปในที่ตัวขอบเครื่องเลยนะครับจะรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมจะแตกต่างกับตัวของอ่าเคสอื่นๆตรงที่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่ารอยต่อเล็กน้อยนะครับตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแข็งๆและข้างๆอาจจะเป็นพลาสติกเอ่อแบบ ที พี ยู นะครับซึ่งจริงๆแล้วตี๋โอก็ชอบนะครับแต่ว่ามันจะมีรอยต่อตรงนี้นิดนึงจับแล้วมันจะรู้สึกว่ามีรอยต่อแต่ว่าอันนี้ Apple ทำมาดีมากนะครับมันเป็นเหมือนไร้รอยต่อมาเลยนะครับจับแล้วมันให้รู้สึกความรู้สึกแบบเนื้อเดียวกันแต่ถามว่าไอ้ ที พี ยู ตรงนี้เนี่ยมันดีหรือมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีข้อดีข้อเสียตรงที่ว่าด้านหลังที่มันเป็นพลาสติกแข็งเนี่ยมันก็ให้ความ คงทนนะครับแต่พอมันข้างๆมัน ที พี ยู เนี่ยมันทำให้เราแกะเคสออกมาจากตัว iPhone ได้ค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งเหมาะกับ ตี๋โอจริงๆ ตี๋โอชอบแกะเคสออกมาลูบๆคลำๆค่อนข้างบ่อยนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแต่มันจะก็จะเป็นแข็งๆทั้งหมดนะครับผมมาดูเรื่องของสิ่งที่ตี๋โอเคยเล่าไปนั่นคือปัญหา ในส่วนของกล้องของ iPhone 12 Pro ในรอบนี้นะครับผมมันจะค่อนข้างนูนนะครับ ตรงนี้เนี่ยของ Apple เนี่ยเขาทำออกมาเองอ่ะมันไม่มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วครับความหนาของพลาสติกที่ล้อมตัวกล้องตรงนี้เนี่ยจะหนากว่าของตัวกล้องเพราะฉะนั้นกล้องเนี่ยจะไม่โดนพื้นแน่นอนนะครับผมมาดูกันในส่วนของ ขอบวงกลมตรงนี้นะครับหลายคนถามว่าเฮ้ยมันจะมีขอบวงกลมไปทำไมเนี่ยดูน่าเกลียดนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมตี๋โอมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับแต่เดี๋ยวว่ามันเป็นข้อดีอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับขอบวงกลมมันคือ แม่เหล็กนะครับผม ที่เรียงตัวกันเป็นวงกลมนะครับเพราะว่าในรอบนี้ iPhone 12 นะครับและ iPhone สิบสอง Pro iPhone สิบสอง Pro Max iPhone 12 mini เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า magsafe เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ magsafe ก็คือการที่เราสามารถติดเพื่อชาร์จ wireless ได้อย่างง่ายดายนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับนี่ ลอง test ดูนะครับแตะไปปุ๊บ นี่มันจะติดได้ง่ายเลยนะครับ วงกลมของแม่เหล็กตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปดูดกับไอตัวอุปกรณ์ที่ชื่อว่า magsafe ของ Apple ที่เพิ่งวางขายนะครับเป็นชาร์จ wireless นะครับและก็จะมีแม่เหล็กเหมือนกันเนี่ยมันจะคอยดูดติดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่และหลายคนคงสงสัยอ้าวมันเป็นวงกลมแล้วตรงนี้จะมีทำไมนะครับตอนแรกตี๋โอก็นึกว่ามันจะเป็นเอาไว้ดูดสายให้มันแบบอยู่ในจุดนี้ตลอดเวลาสิจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตอนแรกนึกว่าจะดูดให้หัวมันอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วมันเอาไว้ใช้กับตัวกระเป๋าใส่บัตรเครดิตนะครับผมตัวนั้นน่ะไปดูรีวิวเมืองนอกแล้วไม่ work มากๆเลยนะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยดูดเท่าไหร่มันใส่ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วมันไม่มันหลุดอะนะครับผมตี๋โอก็เลยไม่ได้สอยมานะครับ อ่ะ สรุปว่า ตัววงกลมก็คือเป็นวงกลมแม่เหล็กนะครับผมอ่า และ ที่บอกว่ามันเป็นข้อดีเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันทำให้เรานะครับผมได้อวดนะครับว่าเราใช้ iPhone 12 อยู่นะเว้ยนะครับผมถ้าเป็นอันนี้มันไม่มีเนี่ยมันก็อนุมานได้ว่าเฮ้ยคุณจะใช้ iPhone 11 หรือเปล่านะครับเพราะว่ากล้องอ่ะมันเป็นสามอันเหมือนกันนะครับหลายคนจะต้องมาสังเกตว่าโอ้ยตรงนี้มันเป็นจุด LiDAR scanner อะไรเงี้ยแต่ถ้าใช้เป็นเคสที่มันเป็นวงกลมแบบนี้ส่วนใหญ่จะรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเป็น iPhone 12 นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าหน้าตาประมาณนี้แล้วก็เป็นข้อดีนะครับผมคือ feeling นะครับผมจะดูพรีเมียมมากๆเดี๋ยวจะมาลองใส่ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวขอเช็ดก่อนจึ๊ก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 นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูวงกลมตรงนี้อีกหน่อยมันเขียนว่า magsafe Design by Apple in California นะครับ Assembly in China นะครับนี่มีเป็นแบบพวกคำอธิบายให้ด้วยนะครับ คำอธิบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่นะครับผมซึ่งการใส่นะครับก็ต้องใส่ที่ด้านหัวก่อนนะแล้วก็กดลงไปนะครับปั๊บ เวลาใส่มันจะเกิดแอนิเมชันขึ้นมาเห็นไหม เออ feeling เนี่ยมันเอ่อสสัมผัสดีมากนะครับผมสัมผัสค่อนข้างดีแต่จะบอกว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับจริงๆอยากจะบอกว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่าด้วยความที่มันไร้รอยต่อแบบนี้นะครับผมเวลาเราวางลงไปเนี่ยสิ่งที่นูนออกมาเนี่ยมันคือจะเป็นตัวพลาสติกที่ นูนออกมาเพื่อปกป้องกล้องนะครับผมแต่ว่า มันก็มีสิทธิ์อยู่นะครับที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของตัวเครื่องเนี่ยมันจะโดนพื้นนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นรอยได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมกว่าแบบพวกที่มันเป็น ข้างๆมันเป็นลักษณะเป็น ที พี ยู อ่ะบางทีไอ้ ที พี ยู มันจะหนาออกมาจากตัวกระจกด้านหลังนะครับ หรือพลาสติกด้านหลังเนี่ยทำให้โอกาสเป็นรอยน้อยกว่านะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยโอกาสเป็นรอยที่พลาสติกพื้นหลังตรงเนี้ยอาจจะเป็นรอยได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่มีส่วนที่มันนูนขึ้นมานะครับผมก็เป็นเรื่องที่มันต้องแลกกันนะครับสำหรับความไร้รอยต่อของมันนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องนะครับผม คือด้านล่างเนี่ย มันไม่ปิดหมดนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างพวกเอ่อเคสของด้านนอกเนี่ยเขาจะปิดรูด้านล่างไว้หมดเลยนะครับปิดด้านล่างไม่ให้มันไม่เผยแบบนี้นะครับมันไม่เปิดกว้างแบบนี้เนาะ มันก็จะเหลือแค่รูเสียบชาร์จกับรูลำโพงแล้วก็รูไมค์นะครับผมอันนี้ยังมีเสียวๆอยู่นะเวลาเราถือไม่ดีอย่างเงี้ยถ้าเราถือถือในมุมแบบอย่างเงี้ยปุ๊บมันอาจจะไปชนพวกขอบโต๊ะขอบอะไรได้นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดหนึ่งนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมา สรุปกันดีกว่านะครับตัวเคสของ iPhone 12 ที่เป็น magsafe ในรอบนี้เนี่ยใครควรซื้อนะครับผมอ่ะคนแรกนะครับผมก็คือคนที่อยากจะอวดนะครับว่าตัวเองซื้อ iPhone 12 มานะครับผมคืออันเนี้ยจะช่วยได้เยอะมากในการที่จะบอกชาวบ้านชาวช่องเขาว่าเฮ้ยวงกลมนี้นะครับมันคือ iPhone 12 นะครับผมนี่นะครับผมคนต่อไปนะครับผมใครควรซื้อคนที่สองนะครับก็คือคนที่นะครับชอบใช้ magsafe เอางี้ดีกว่าเพราะว่าการชาร์จ magsafe นะครับผมผ่านเคสตัวนี้มันจะทำให้สามารถเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยได้นะครับผมถ้าเป็นเคสอันอื่นเนี่ยจะไม่สามารถชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าแรงแม่เหล็กเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม อ่ะ แกะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ความรู้สึกเลยนะครับว่าอ่าโอเค นี่เดี๋ยวจะแกะให้ดู เล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยมันมีสิทธิ์ที่จะหล่นสูงนะครับผมอันนี้ไม่กล้าไม่กล้ามาลองมาเลยเห็นไหม อ่ะวางอย่างเงี้ยดึงมาก็หลุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเคสของตัว Apple เองเนี่ยจะติดได้เลยแน่นเลยนะครับ อ่ะโอเค ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนี่ก็อันตรายนะเนี่ย ถ้าแบบนี้นะครับผม ปึ๊บนะไม่หลุดนะครับ ติดแน่นเลยนะฮะ สบายๆเลยครับ สามารถชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้ แน่นอนนะครับผมใครควรซื้อคนที่สามนะครับผมก็อยากจะบอกว่าต้องมีเงินนิดนึงนะครับผม ต้องมีเงินนิดนึงนะครับคือ ราคามันสูงมากๆเนี่ยถ้าเทียบกับเคสทั่วไปแล้วเผลอๆมันได้เคสแบบราคาธรรมดาเนี่ย เป็นสิบชิ้นเลยนะ พันเจ็ดร้อย นี่คือ พันแปดร้อย นะมันน่าจะได้เคสธรรมดาประมาณห้าชิ้นได้ละเออก็ราคาสูงค่อนข้างสูงเลยคนที่มีตังค์เนี่ยน่าจะเหมาะนะครับผมบอกข้อดีและใครควรซื้อไปแล้วนะครับมีข้อเสียสรุปกันอีกรอบหนึ่งก็คือเวลาเนี่ยเวลาเราแกะนะครับผมมันแกะยากนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นเนี่ยมันจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับถอดเข้าถอดออกเนี่ยไม่เหมาะแน่นอนคนที่แบบ ชอบถอดเข้าถอดออกเนี่ยไม่เหมาะในการจะซื้อตัวนี้นะครับผมเพราะว่าถ้า ถอดเข้าถอดออกเยอะๆเนี่ยเคสแข็งมีสิทธิ์ที่จะทำร้ายขอบตัวเครื่องซึ่งเป็นขอบสแตนเลสนะครับได้ง่ายมากๆนะครับอันตรายนะครับผมอันที่สองนะครับผมมันไม่กันด้านล่างนะครับต้องระมัดระวังนะครับผมจะต้องใช้ถือมือถือมาใช้อย่างมีสตินะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Clear Case ที่รองรับ magsafe ในตัวนี้นะครับผมสำหรับสายเคสใสน่าจะต้องไปลองพิจารณาดูนะครับที่ตี๋โอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยว่าอยากจะซื้อหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้ว มีเคสเจ้าอื่นๆเนี่ยที่มีเขาเรียกว่าทำ support แบบนี้มาก็พอประมาณนะครับอาจจะดูเป็นทางเลือกแต่ถ้าไปสุดทางนะครับอันนี้ก็ดูไร้รอยต่อดูมีพรีเมียมดีแล้วก็ไม่น่าจะเป็นขอบเหลืองนะครับเพราะว่าเป็นพลาสติกที่ดูมีคุณภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครเล็งเคสนี้อยู่หรือมีเพื่อนๆชอบเคสใสนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็รบกวนด้วย ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญอย่าลืมกด subscribe channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ